ระวัง หากคำนวณค่า BMI อาจโดน BMI หลอกได้ สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมหมอแบงค์ food doctor นะครับ วันนี้หมอแบงค์มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังครับสำหรับคนที่ตั้งใจลดน้ำหนักทุกคนเลยนะ คือค่า BMI นั่นเองครับ ที่สากลก็ใช้เนาะแต่มันจะมีอยู่บางภาวะครับที่ค่า BMI เนี่ยหลอกคุณได้ครับ จะทำให้คุณลดน้ำหนักผิดทาง ในคลิปนี้เรามาหาคำตอบกันครับ ก่อนอื่นเลยหากใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆนะครับ อย่าลืมกดแอดไลน์ @fooddoctor1 ตามข้างล่างนี้ไว้นะครับ เวลาที่หมอแบงค์เนี่ยมีคลิปดีๆ จะส่งตรงไปยังมือถือของคุณได้เลยครับ เรามาพูดถึงค่า BMI กันครับว่าคืออะไร แล้วมันหลอกเราได้ยังไงหมออ่ะเรามาพูดประเด็นนี้กันนะ ค่า BMI ครับย่อมาจาก Body Mass Index ครับ Body Mass Index เนี่ยเป็นค่าที่บ่งบอกว่าคุณมีน้ำหนักตัวที่เกินหรือเปล่า มีรูปร่างที่สมส่วนไหม หรือว่ามีรูปร่างที่เล็กเกินไป แบบนี้ครับคร่าวๆเขาจะวัดได้ครับ ค่า Body Mass Index คำนวณได้จาก 2 ค่าเท่านั้นครับ ให้จดตามหมอไว้เลยนะ แล้วเราคำนวณไปพร้อมๆกันในคลิปนี้ครับ ค่าแรกคือน้ำหนักตัวที่เป็นกิโลกรัมครับ ค่าที่2เนี่ยก็คือค่าส่วนสูงที่เป็นเมตรครับ สมมุติคุณเป็นคนที่น้ำหนักตัว 70 กิโล ส่วนสูง 160 เซนครับ ก็จดเอาไว้นะ ให้เป็น 1.6 ครับ ก็คือ 1.6 เมตร นั่นเองครับ วิธีคำนวณนั้นง่ายมากครับ เอาเครื่องคิดเลขขึ้นมานะ เอาน้ำหนักตัวตั้งครับ 70 นะครับ 70 หารด้วยส่วนสูงที่เป็นเมตร 2 ครั้งครับ ก็คือ 1.6 เมตร กับ 1.6 เมตร หาร 1.6 2 รอบครับ ก็จะได้ค่า BMI ออกมาครับ ก็คือ 27.3 นั่นเองครับ แล้วเราจะแปลผลยังไงหมอแบงค์ แบบนี้ครับ ส่วนใหญ่แล้วสากลนะครับ เขาจะใช้ค่า BMI ที่เกิน 25 ขึ้นไปเนี่ย แปลว่าเรามีภาวะเริ่มอ้วนครับ เป็นภาวะที่น้ำหนักตัวเกิน เป็นแบบนี้เนาะ ส่วนค่าปกติของยุโรปเนี่ยก็คือน้อยกว่า 25 ก็คือเรียกว่าสมส่วนแล้วนะครับ เพราะว่ารูปร่างลักษณะของคนกลุ่มยุโรปอเมริกาเนี่ยจะไม่เหมือนของคนเอเชียนะครับ เขาจะใช้ค่า 25 ครับ หากใครก็ตามนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วมีค่า BMI เกิน 25 ขึ้นไปเนี่ยให้ตั้งเป้าหมายแรกก่อนครับ ฉันจะมี BMI ต่ำกว่า 25 ครับ อันนี้คือเป้าหมายแรกของคุณ โอเคไหมครับ อันถัดมาครับที่ต้องรู้เพิ่มก็คือในคนเอเชียครับโครงสร้างไม่เหมือนกับคนฝั่งอเมริกาหรือว่ายุโรปเนาะเขาจะใช้ค่าที่ไม่ใช่ 25 แล้วครับ เขาจะใช้ค่า 23 ครับ ถ้าหากว่าใครเนี่ยคำนวณได้เกิน 23 นะครับ แปลว่าอาจจะมีรูปร่างที่ เกินนะครับ เกินเกณฑ์ไปนะ พยายามให้คีปน้อยกว่า 23 ครับ คุณก็จะมีรูปร่างที่สมส่วนมากยิ่งขึ้นครับ คราวนี้ครับ ถ้าหากใครเกินเกณฑ์เนาะก็ตั้งเป้าอย่างที่หมอแบงค์ว่า แต่ถ้าใครมี BMI ที่ต่ำกว่า 23 แล้วครับ หมอแบงค์จะแนะนำแบบนี้นะว่า ไม่ควรดูน้ำหนักตัวอีกต่อไปครับ เนื่องจากว่าอะไรนะครับ เนื่องจากว่าค่าน้ำหนักตัวเนี่ยเขาสามารถหลอกคุณได้นั่นเองครับ เนื่องจากว่าน้ำหนักของเราทุกคนนะ ตั้งแต่หัวจดเท้าเนี่ยประกอบด้วย 4 ส่วนหลักๆครับ ก็คือ น้ำไขมัน กล้ามเนื้อ แล้วก็กระดูกครับ ถ้าเกิดว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยจะส่งผลต่อค่าน้ำหนักตัวครับ คุณลดน้ำหนักผิดวิธีครับ ก็จะทำให้ BMI คุณดูน้อยลงนะครับ คุณอดน้ำครับ ก็จะทำให้น้ำหนักคุณน้อยลง BMI สมส่วนขึ้น แต่สุขภาพคุณไม่ได้ดีขึ้นครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจำเป็นจะต้องดูค่าไขมันเป็นหลักครับ ถ้าหากว่าใครเนี่ย BMI ต่ำกว่า 23 นะครับ จดไว้เลยครับ เลิกดูน้ำหนักตัวได้แล้วครับเนาะ เพราะเขาจะหลอกคุณครับ ด้วยน้ำด้วยกล้ามเนื้อบ้างแหละ แบบนี้ครับ ให้วัดจากไขมันครับ แล้วคราวนี้ไขมันเราจะวัดยังไงหมอแบงค์นะครับ ข้อที่ 1 เลยนะครับ ใช้สายวัดเอวนะครับ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะ ตัวนี้จะหลอกคุณไม่ได้เลยครับเนาะ ถ้าเรามีพุงเยอะ แปลว่าเราไขมันเยอะ ถ้าเราพุงน้อย แปลว่าไขมันเราน้อย สายวัดเอวเนี่ยแม่นมากนะครับ แล้วรอบเอวนะครับ ถ้าตามสสสนะครับ ก็คือค่ารอบเอวของทุกคนเนี่ยไม่ควรเกินส่วนสูงหารด้วย 2 ครับ มันเป็นยังไงหมอแบงค์นะ ส่วนสูงสมมุติคุณสูง 160 นะครับ หารด้วย 2 เลยครับ ก็คือ 80 รอบเอวคุณไม่ควรเกิน 80 เซนครับ แปลว่าไม่อ้วนลงพุงนั่นเอง ง่ายไหมครับ ส่วนใครที่สูง 150 นะครับ 150 หาร 2 ให้หมอสิครับ ก็คือ 75 ครับ ง่ายๆเลยคือพยายาม เอารอบเอวเนี่ยน้อยกว่า 75 ครับสำหรับคนส่วนสูง 150 อันนี้เป็นเกณฑ์อย่างคร่าวๆที่ทุกคนสามารถวัดได้เลยแล้วก็ง่ายๆนะครับทำตามได้เลย เพราะฉะนั้นวันนี้คุณรู้ 2 ค่าแล้วเนาะ BMI ครับกับค่ารอบเอวไม่ควรเกินส่วนสูงหารด้วย 2 ครับ แล้ววัดอย่างอื่นได้อีกไหมหมอแบงค์นะครับคำตอบคือได้ครับ ถ้าไม่ใช้สายวัดเอว ในยุคปัจจุบันเนี่ยก็จะมีเครื่องชั่งน้ำหนักมากมายครับที่มีแผ่นแม่เหล็กเนาะแล้วคุณสามารถไปยืนแล้ววัดเปอร์เซ็นต์ไขมัน วัดเปอร์เซ็นต์กล้ามเนื้อได้นะบางอันวัดเปอร์เซ็นต์น้ำได้ด้วย บางแบบก็วัดแค่ขานะครับ บางแบบต้องจับใช้มือจับด้วย ความแตกต่างความแม่นยำก็ไม่เท่ากันครับ คุณจะวัดช่วงเช้ากับวัดตอนเย็นก็ไม่เท่ากันครับ คุณดื่มน้ำแล้วกับไม่ดื่มน้ำก็ไม่เท่ากันครับ จริงๆแล้วเนี่ยหมอแบงค์แนะนำว่านะครับ ถ้าคุณใช้เครื่องแบบนี้อยู่ ให้ วัดเวลาเดิมนะครับวัดเวลาเดิมอย่างเช่นตื่นเช้ามาหลังจากเข้าห้องน้ำปัสสาวะเรียบร้อยแล้วเนี่ย วัดเวลาเดิมถ้าคุณวัดต่างเวลาเนี่ยคุณแปลผลงงแน่เลยครับ โอเคไหมแต่ที่หมอแบงค์ชอบที่สุดนะแล้วลงทุนน้อยที่สุดก็คือสายวัดเอวครับอันนี้ไม่โดนหลอกด้วยน้ำไม่โดนหลอกด้วยอะไรเลยครับนั้นหมอแบงค์ให้ทุกคนติดสายวัดเอวไว้นะ ติดไว้ให้หมอแบงค์สักหน่อยหนึ่งแล้วก็ค่า BMI เนี่ยสำหรับนักกล้ามหรือคนออกกำลังกายที่คุณเห็นเขาเป็น กล้ามใหญ่ๆแบบนี้ครับออกกำลังกายหนักๆแล้วหุ่นกระชับเนี่ยส่วนใหญ่ค่า BMI เขาเกิน23ทั้งนั้นครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาอ้วนเห็นไหมครับเนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่าเขามีมวลกล้ามเนื้อที่เยอะครับ เวลามวลกล้ามเนื้อที่เยอะก็ทำให้น้ำหนักตัวคุณเยอะจริงไหมแต่คุณไม่อ้วนครับเพราะมวลไขมันเขาน้อยนี่แหละครับเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมคนที่ออกกำลังกายแล้วมีหุ่นที่สวยนะครับ BMI มักจะเกินเขาจะเลิกดูน้ำหนักตัวไปแล้วครับเขาจะดูไขมันกับกล้ามเนื้อเป็นหลักนั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณยังไม่ถึงเกณฑ์น้อยกว่า23เนี่ยให้ตั้งเป้าก่อนครับว่าเราจะลดน้ำหนักน้อยกว่า BMI 23 ครับแต่ถ้าลดน้อยกว่า23แล้วเนี่ยจัดเลยครับเลิกดูน้ำหนักตัวให้มาวัดรอบเอวแทนครับ หมอแบงค์หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ตั้งใจลดน้ำหนักอยู่นะครับขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับอย่าลืมคำนวณ BMI แล้วก็วัดรอบเอวให้หมอแบงค์ด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันในคลิปถัดไปอยู่กับผมหมอแบงค์ food doctor